แต่ทั้งนี้นั้นคือพิกัดความช่วยเหลือนะจากหัวใจเนี่ยการช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ไปทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่ทุกวิกฤตจริงๆนะครับจะพูดถึงครอบครัวนี้เลยก็คือพี่เปิ้ลนาครนะครับกับแม่จูนกษมานี่แหละคือก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะไปเปิดโรงครัวนะแล้วก็ส่งทีมกู้ภัยเจ็ตสกีเข้าไปช่วยเหลือที่ภาคใต้หาดใหญ่ใช่ไหมพี่แต่ล่าสุดที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันก็เหมือนไปช่วยด้วยเหมือนกัน
ใช่ จะสร้างโรงครัวอีกค่ะเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่า อาหารทุกอย่างอ่ะมันยังขาดอยู่ขาดแคลนอยู่ทั้งนี้นั้นคือไปเจอทั้งคู่เลยพี่เปิ้ลพี่จูนคะเมื่อไหร่อย่างไรถามเลยเชิญค่ะ
เชิญครับ
พรุ่งนี้เราเริ่มที่บุรีรัมย์ก่อน แล้วก็เราก็จะไปที่ตราดไปอุบลไปสระแก้วอะไรพวกนี้เนื่องด้วยคนอพยพกันมามากที่ตราดตอนนี้บ้านเกิดจูนก็อพยพกันมาก เราจะเอาเงินนี้แหละไปทำอาหารทำโรงครัวให้กับอาสาให้กับผู้อพยพ แล้วก็โดยเฉพาะทหาร ลำเลียงเอาอาหารเข้าไปส่งตามฐานต่างๆ ตรงนี้ที่เราอยากทำมากเราอยากช่วยเหลือเขามาก ทหารเราต้องกินดีกว่า เพื่อนพี่เปิ้ลว่ามันเป็นหน้าที่ของ คนไทยพวกเราทุกคนนะ
ตอนนี้บ้านจูนอ่ะที่อยู่ต่างจังหวัดออกจากบ้านมาแล้วค่ะ
อพยพเลยอพยพหมดแล้วที่ตราด
ใช่ใช่เพราะเขาสั่งออกมาแล้วจูนก็เป็นคนพื้นที่จูนเป็นคนคลองใหญ่เลยอะไรเงี้ยฉะนั้นไม่ผิดเลยที่จูนจะอินกับเรื่องนี้แล้วก็ที่จะทำอาหารไปให้กับพี่ๆที่อพยพมาอะไรเงี้ยค่ะ
อยากจะให้กำลังใจครอบครัวของทหารทุกคนด้วย
จูนก็ขอเป็นกำลังใจในเรื่องของด้านอาหารแล้วกันที่จูนถนัดเนาะแล้วก็เราก็วางแผนกันแล้วแหละว่าเราจะทำอะไรบ้างอะไรค่ะเดี๋ยวรอขั้นตอนค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่เปิ้ลแม่จูนคือในเรื่องราวของอาหารนะมันต้องกิน
ใช่
แล้วศูนย์อพยพเยอะมากๆเลยค่ะ
นะฮะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างนะ
ใช่
งานก็ตั้งใจทำขยันไปประเทศชาติมีปัญหาอะไรก็ลงไปช่วยเหมือนกัน